เสื้อใหม่วันนี้ สามแม่ลูกได้ชุดใหม่แล้ว มามา มามาเรียงแถวเลยเข้าแถวเที่ยวตัวมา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  มาเร็ว อย่างมา ไปไป โอ้โหเร็ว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  นี่สามแม่ลูกใส่เสื้อใหม่แล้ว อ่ะ เออชุดใหม่มาโชว์หน่อยวันนี้ มาเร็ว อ๋อ ไป ไป ไปเออไป